ในคลิปนี้เราจะพามาเทรด spot นะครับ ใน OKX กัน ง่ายๆไปชมครับ
กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20%เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Pro อ๋อง Channel นะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้โปรอ๋องกันหน่อยนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วย คลิปนี้เรามาพูดกันเรื่องการเทรด spot กันบ้างนะครับ หลายๆท่านก็คงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่สำหรับมือใหม่นะครับ การเทรด spot เป็นอย่างไรนะครับ ก็คือการซื้อถูกขายแพงนั่นเอง ก็คือซื้อทำกำไรนะครับ ก็คือซื้อตอนที่มันถูกขายตอนที่มันแพง เรานึกถึงทองคำแล้วกัน ก็คือซื้อตอนที่ราคามันถูก แล้วเก็งกำไรถือไว้สักพักหนึ่งเป็นขายตอนมันแพงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมองว่าเฮ้ยเราพลาดเราไปซื้อตอนมันแพง แต่ราคามันลงนะครับ แล้วเรากลัวมันจะลงมากกว่านั้นนะครับเราก็ขายเพื่อตัดขาดทุนอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งเหมือนกันก็คือ แต่วัตถุประสงค์คือไม่มีใครอยากขาดทุนนะครับ ทุกคนก็อยากทำกำไรกันทั้งนั้นนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปกันที่ OKEX Application ก่อนนะครับมาก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วจาก 3 คลิปก่อนหน้านะครับ ที่เป็นเรื่องการสมัครยืนยันตนการทำความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเทรดแบบ P2P ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่ OKX พร้อมที่จะไปเทรด Spot นะครับ แล้ววิธีการเข้าเทรด Spot เนี่ยเข้าทางไหนได้บ้างนะครับ เราต้องไปที่การเทรดนะครับ ข้างล่างนะครับ การเทรดตรงนี้นะครับ เลือกมาที่เมนูการเทรดเมนูตรงกลางด้านล่างเลยนะ ใครที่ใช้ Binance กันอยู่แล้วก็น่าจะคุ้นดีนะครับ มันก็จะมีเมนูเทรดอยู่ตรงกลางด้านล่างนะครับ ซึ่งข้างบนเนี่ยจะเป็นคู่เทรดที่เราต้องการก็คือตลาดนั่นแหละนะครับ เราเคยเดินตลาดใช่ไหมไปโซนนี้เป็นขายผักโซนนี้ขายผลไม้โซนนั้นขายเนื้อสดตรงนั้นขายอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลักษณะนั้นว่าเราจะไปตลาดไหนนะ ซึ่งตอนนี้ที่บอกยกตัวอย่างมันจะเป็นตลาดที่ชื่อว่า Baby Dog นะครับ ซึ่งตลาดนี้เขารับเหรียญ USDT นั่นเองนะครับ ใครมี Baby Dog เอามาขายในนี้ได้ ใครมี USDT เอามาซื้อ Baby Dog ในนี้ได้นะครับ ก็คือวิธีการอ่านตลาดก็คือแบบนี้นั่นแหละ ถ้าเรากดไปปุ๊บตรงเนี้ยนะครับ จะเห็นได้ว่า เอ้ย แล้วมันมีเหรียญไหนบ้าง เหรียญที่เราใส่ดาวไว้นะครับ รายการโปรดนะครับ หรือว่าเราจะเลือกทั้งหมดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตลาดทั้งหมดก็จะมีตรงนี้ ซึ่งแน่นอนผมก็อยากจะเทรดทำกำไรนะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นขาลงอยู่นะครับ ตลาดลงอยู่ผมไม่ได้สนใจกำไรนะ อย่าไปมองว่าคลิปนี้ผมจะต้องมาทำกำไรให้ดูนะ แต่ว่าผมอยากจะซื้อขายให้เราดูเฉยๆนะครับ ทั้งซื้อทั้งขายอยู่ในคลิปเดียวกันแหละง่ายๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเหรียญOKB แล้วกันนะครับ OKX เนี่ยเขามีเหรียญอยู่ 2 ตัวที่เป็นของ Exchange เขาเองก็คือ OKB นะครับ แล้วอีกตัวก็เป็น OKT นะครับ สองตัวนี้นะเป็นเหรียญของทาง Exchange ของเขานะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะ คราวนี้รายละเอียดของเหรียญพวกนี้ยังไม่พูดถึงนะว่าอะไรแต่ละตัวเป็นยังไงเราเอาแค่วันนี้เราซื้อเป็นขายเป็นพอนะครับ อย่าง OKB นะครับเมื่อเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยกดเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกว่าเป็นแบบไหนเป็นแบบ Margin นะครับเป็นตลาด Margin หรือว่าจะเป็นตลาด Spot ก็ได้นะครับ การเทรดพื้นฐานนะ เราไปที่การเทรดพื้นฐานแล้วกันเพราะว่าวันนี้เราพูดเรื่อง Spot เราไม่ได้พูดเรื่อง Margin กันนะครับ ในกรณีที่เป็น Margin ล่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปที่ Margin ปุ๊บนะครับมันมีอะไรแตกต่างเพิ่มขึ้นมานะครับมันมีเรื่องการยืมครับ นะครับมีเรื่องการยืมนะ บางคนชอบถามว่า Margin กับ Spot ต่างกันตรงไหนปองก็เลยยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับว่ามันมีเรื่องการยืมเข้ามาแต่วันนี้เราไม่พูดถึง Margin เลยนะครับ ให้เห็นว่ามันต่างกันตรงไหนแค่นั้นพอนะครับ เราจะกลับมาที่ตลาด Spot นะครับซึ่งมันก็คือการเทรดพื้นฐานตรงนี้แหละนะครับเข้ามาที่ OKB USDT เห็นไหมมันไม่มีเรื่องการยืมนะครับแล้วตอนนี้ปองใส่เหรียญไว้ใน Funding นะ จากตอนที่ P2P เนี่ยนะครับโอนออกมาเนี่ย500 USDT นะครับ ซื้อได้สูงสุดก็คือ 26.996 OKB นะซึ่งตอนนี้บอกต้องซื้อแหละเพราะว่าเราไม่มี OKB อยู่นะครับเราอยากรู้ว่าเรามี OKB อยู่เท่าไหร่เรากดปุ่มขายดูก็ได้นะครับเห็นไหมเรามีอยู่0 OKB นะครับ เราไม่สามารถขายได้เพราะเราไม่มีอะไรมาขายให้เขานะครับแต่ว่าตอนซื้อเนี่ยเราอยากซื้อ OKB นะครับเราสามารถซื้อได้เพราะเรามีเหรียญที่พร้อมจะซื้ออยู่500 USDT เรามีเหมือนมีเงินบาท500 บาทอ่ะเราจะไปซื้อผลไม้นะครับเราซื้อผลไม้ที่ราคากิโลละ 88.52 เนี่ย นะครับ กิโลละ 18.52 เราจะซื้อได้ทั้งหมด 26.99 กิโลกรัมอะไรประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะจัดซื้อเลยสมมุติว่าใครจะซื้อครึ่งเดียวกด50นะครับหรือว่าใครจะกำหนดว่าจะซื้อแค่ จำนวนเท่าไหร่ OKB อะไรก็ว่าไปอันนี้ปองจวด50เนี่ยมันจะได้ประมาณ 13.49 ถ้าเกิดกด100ก็ได้เต็มๆเลยนะครับ ซึ่งจริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือคำสั่งครับ อันนี้สำคัญนะปองจะพูดอยู่แค่2คำสั่งในบทนี้ส่วนคำสั่งอื่นจะพยายามแยกให้นะครับเป็นตอนๆนะครับ เห็นไหมเขามีคำสั่งซื้อขายทันทีด้วยคำสั่ง stop ก็มี trailing stop ก็มีคำสั่ง trigger ก็มีโอ้โหค่อนข้าง ดีทีเดียวนะดังนั้นเนี่ยวันนี้เรามาเรียนกันอยู่แค่2คำสั่งก็คือคำสั่งซื้อขายทันที นะครับกับคำสั่ง limit เราถามว่ามันแตกตรงไหนนะครับซื้อขายทันทีนี่คือจะไม่สนใจเลยครับเราจะใช้เงินเท่าไหร่เราบอกเลยเราใช้500นะครับ USDT เราไม่สนใจเลยว่าจะซื้อได้กี่ OKB แต่ว่าเราจะซื้อเดี๋ยวนี้จะเอาราคาปัจจุบันที่ดีที่สุดตอนนั้นเลยนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับ อันนี้คือคำสั่งซื้อขายทันทีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบเฮ้ย ตอนนี้ราคามันแพงนะครับ สมมุติว่าเราบอกว่าราคามัน 18.52 ต่อ1 OKB ต่อ USDT เนี่ย 18.52 เราบอกเฮ้ยเราอยากได้แค่ 18 ได้ไหม ก็ได้นะครับ เราก็ต้องไปตั้งครับว่าเราอยากได้แค่ 18 เท่านั้นแหละ OKB แล้ว 18 ก็พอละนะครับจำนวนที่เราใส่ทั้งหมดก็คือทั้งหมดเลย เห็นไหม ว่ามันจะได้ซื้อสูงสุดได้แค่ 27 นะครับ ซึ่งตอนนี้มัน 18.5 นะ ราคาตลาดอยู่ที่ 18.5 แต่เราจะซื้อแค่ 18 นะครับจำนวน OKB ที่เราได้มันก็เลย เหลือ 27.7 นะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อทันทีเนี่ย ที่ 18.5 เนี่ย เราลองมาใส่ดูก็ได้นะ 18.5 โดยประมาณมันก็ได้เห็นไหม มันจะหายไป 0.7 นะครับ เราลองกดตั้งคำสั่งตรงนี้เลยครับ ซื้อ OKB ก็จะมีให้เราทบทวนนิดนึงว่าเฮ้ย ซื้อกี่ OKB นะครับ ราคาซื้อ 18 นะจำนวนที่เราจะได้เนี่ย ถ้ามันสำเร็จจริงๆเนี่ย มันจะได้ 27.77 OKB นะครับ เป็นประเภทวงเงิน stop loss กับไอ้พวกนี้ยังไม่พูดถึงนะ วันนี้เรารายละเอียดแค่นี้ก่อน กดยืนยันนะครับ ปึ๊บ ถามว่าได้หรือยัง ยังนะ คือตลาดเขาอยู่ 18.5 เราไปซื้อ 18 เนี่ย ถ้าตลาดยังราคาไม่ร่วงลงมาถึง 18 เราก็ยังไม่ได้นะครับ มันกลายเป็นออเดอร์ที่เปิดเอาไว้ว่า เฮ้ย เราต้องการซื้อนะครับ เป็นคำว่าต้องการซื้อแต่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ต้องการซื้อแต่ยังไม่ได้ซื้อโอเคไหม คราวนี้เนี่ย นี้ นะครับคำสั่งที่เปิดอยู่นะครับ ยังไม่ได้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้นะ คราวนี้ ถ้าราคามาลงมาปุ๊บเราก็จะได้แล้วนั่นเองนะ500 USDT เราก็จะถูกใช้ไปแล้วก็เราก็จะได้เหรียญ OKB มาถือแทน 27.77 นะครับ เรายกเลิกครับ อันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับบอกต้องการจะซื้อทันทีเลยนะครับ ต้องการจะถือ OKB ทันทีเลย ก็ใช้คำสั่งแบบ ซื้อขายทันทีนะครับ แล้วก็กด 100% เลย บอกก็จะได้ประมาณ 27.012 ตรงนี้นะครับ กดซื้อเลยครับ ปุ๊บเขาก็จะ ยืนยันคำสั่งนิดนึงว่าเราต้องการซื้อ OKB ต่อ USDT นะ ราคาซื้อเป็นราคาตลาดเลย ตลาดราคาไหนก็เอาราคานั้นเลยนะครับ จำนวนที่เราจะได้เนี่ยเรายังไม่รู้นะ เดี๋ยวเรากดยืนยันตรงนี้ปุ๊บ ออกคำสั่งสำเร็จซื้อสำเร็จแล้วด้วยเห็นไหมคำสั่งที่เปิดอยู่วงเล็บ0นะครับ คือไม่มีคำสั่งแล้วนะ เราออกคำสั่งไปปุ๊บมันสำเร็จทันทีเลย นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปดูที่ทรัพย์สินครับ ว่าเราได้อะไรมานะไปดูที่บัญชีเทรด นะครับ ปุ๊บ ได้เท่านี้นะ เห็นไหมว่า OKB เราเนี่ย นะเราได้มา 26.97 นะ แล้วก็ได้ ถูกระงับอยู่ก็คือเราไม่ได้ไปตั้งออเดอร์หรือทำอะไรเนี่ยก็คือเราใช้ได้เต็มๆก็คือ 26.97 OKB นะครับตอนนี้โปรอ๋องก็ซื้อ OKB มาแล้วต้องการ OKB ไปใส่ตู้เซฟได้ไหมได้ตอนนี้มันอยู่ในกระเป๋ากางเกงโปรอ๋องนะซื้อมาแล้ว อยู่ในกระเป๋ากางเกง ยกตัวอย่างนะ เราอยากจะโอนไปเก็บนะครับ โอนไปเก็บในตู้เซฟนะครับกดปุ่มโอนเลยนะครับ เอา OKB ไปใส่ตู้เซฟก็คือจากบัญชีเทรดไปบัญชีทุนนะครับโอนทั้งหมด ยืนยัน ปึ๊บเรียบร้อยตอนนี้ใน ปอกก็ไม่มีตังในกระเป๋ากางเกงแล้วนะอันนี้โอนไปหมดเลยกันที่บงที่บาทนะพวกนี้ นะครับ มันจะได้ไม่เหลืออะไรเลยนะ ในบัญชีเทรดนะครับ ก็จะเหลือแค่ในบัญชีทุนเท่านั้นที่มีทรัพย์สินอยู่ก็เอาไปใส่ตู้เซฟเกลี้ยงเลย ไม่ว่าจะเหรียญอะไรก็แล้วแต่ใส่ไว้ในตู้เซฟเกลี้ยงเลย ก็ประมาณนี้นะสำหรับการซื้อแต่พอเวลาผ่านไปสักระยะเรารู้สึกเฮ้ย ตอนนี้ OKB ราคาขึ้นนะครับเราขายตอนนี้ก็ได้กำไรสินะครับ ก็ไปดูกัน เรา ขออนุญาตถอนออกไปโอนจาก OKB ไป ออกจากตู้เซฟไปไว้ในกระเป๋าก่อนพร้อมขายแล้วนะก็ต้องโอนจากบัญชีทุนนะ แล้วเราก็ต้องเลือกว่า เราจะโอนเหรียญอะไรด้วยนะโทเค็นที่เราจะโอนก็คือ OKB นะครับ OKB ตรงนี้ ปุ๊บ จากบัญชีทุนไปเทรดโอนทั้งหมดนะครับผมจะเอาออกทั้งหมดเลยนะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย บอกจะยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงเมื่อกี้ที่เราซื้อขายไปเนี่ย เราเจออะไรบ้างนะครับ ตอนที่เราซื้อขายไปนะ เรามาดูที่ตัวประวัติกันนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ได้พูดถึงประวัติการซื้อขายกันเลยนะครับ เวลาเราจะดูประวัติเราดูยังไง ใช่ไหมกดตรงนี้นะครับ จะมีประวัติคำสั่งเห็นไหม นะดูกันชัดๆนะครับกดตรงนี้นะ ตรงข้างล่างนี้มีไหมข้างล่างนี้ไม่มีนะครับ ต้องกดตรงนี้ ปุ๊บมันก็จะมี ประวัติคำสั่งตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเราซื้อ OKB มานะครับ ก่อนหน้านี้ผมตั้งคำสั่ง limit เอาไว้มันก็โชว์นะแต่ว่ามันขึ้นว่ายกเลิกสำเร็จนะครับเป็นการตั้งคำสั่งซื้อ OKB แต่ว่ายกเลิกนะครับ ตรงนี้ยกเลิก ซื้อไปราคา 18 USDT จำนวนที่ต้องการซื้อ 27.77 นะครับแต่ตอนนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับ ส่วนคำสั่ง ล่าสุดนะครับ เวลากับวันที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาเฉลี่ยที่ซื้อคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้เหรียญมาเนี่ยโดยใช้ USDT ทั้งหมด 500 USDT ไปซื้อมา หลังจากนั้นเราซื้อมาเสร็จแล้ว นะครับ เราซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราซื้อมาราคาเท่าไหร่นะครับก็กลายเป็นว่า เราได้ราคาเฉลี่ยมาเท่านี้นะครับ ได้ราคาเฉลี่ยมาเท่านี้ เพราะว่าตอนที่เราใส่คำสั่งแบบ Market เนี่ยแบบซื้อขายทันทีอ่ะเราไม่สามารถใส่ราคาต่อ USDT ได้นะครับ โอเคไหม ก็จะประมาณนี้นะฮะ มองเห็นรายละเอียดข้างในเมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ จะเห็นได้ว่าสถานะดำเนินการแล้วนะครับ เป็นคำสั่งแบบซื้อขายทันทีนะครับจำนวนคำสั่งก็คือเท่าไหร่ นะครับราคาแบบตลาดเลยแล้วก็จำนวนที่ดำเนินการแล้วเท่านี้ถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมเราได้มาไม่ครบล่ะก็เพราะว่าเราโดนหักค่าธรรมเนียมครับ นะในการซื้อขายมันมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ นะ มูลค่าคำสั่งก็อันนี้ตีเป็นเงินไทยเลยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งในการซื้อขายเนี่ยมันก็เกิดจากหลายๆคนเห็นไหมมันจะมี 18.5 14 15 18 อะไรพวกเนี้ยสุดท้ายแล้วเอาพวกนี้มาคำนวณเป็นราคาเฉลี่ยนะครับก็จะเห็นราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ 18.516 นี่ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดคำสั่ง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการ ซื้อนะแต่คราวนี้ผมจะมาขายบ้างซึ่ง บอกเลยว่า ตลาดมันก็ไม่ได้ต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ ขายไปตอนนี้ก็ขาดทุนนะสุดท้ายเราบอกก็จะเหลือเงินไม่ถึง500 USDT แต่ว่าก็ไม่เป็นไรในคลิปนี้เราก็ได้เห็นกันนะจะได้รู้ว่ามันขาดทุนหรือว่ามันกำไรนะเอามาเลือกขายกันเลยนะครับขายกันเลยกด 100% นะครับ ราคาซื้อขายทันทีด้วยอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกถ้าเกิดเราอยากขายแพงๆนะครับ ในกรณีที่เราอยากขายแพงๆเราซื้อมา 18.5 กว่าๆนะครับเราอยากขายแพงๆเราอยากขาย19ได้ไหม19นะใส่เลข9ไปปุ๊บ19นะครับใส่ทั้งหมด 100% OKB เลย เราจะได้อยู่ประมาณ512ดอลลาร์
Wow.
นะอันนี้ ได้ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขายแบบ ซื้อขายทันทีเลยนะครับ ซื้อขายทันทีเลยเนี่ย 100% นะครับจำนวน OKB เราใส่ไปเลยเต็ม 100% นะครับ ปึ๊บพอกดขาย เกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูกัน ซื้อขายทันทีนะ 100% นะครับ มันก็คือใส่จำนวน OKB ทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็กดขาย OKB เลย สวปจะเห็นได้ว่าเราขาดทุนแน่ๆครับอันนี้เพราะว่า ตอนซื้อตอนขายถึงราคามันจะไม่ต่างกันมากนะแต่ว่าอย่าลืมว่าตอนซื้อเราโดนค่าธรรมเนียมตอนขายเราโดนค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ไปดูกันว่าตอนนี้ทรัพย์สินปองเหลือเท่าไหร่นะครับ ในบัญชีทุน บัญชีเทรดสิเมื่อกี้ จำได้ไหมว่าเราเริ่มต้นที่500ตอนนี้เราเหลือ 498.82 นะครับก็ขาดทุนนั่นแหละแต่ว่านี่เป็นขาดทุนค่าธรรมเนียมแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ทุกคนจะซื้อขายเป็นแล้วโดยใช้ออเดอร์2แบบก็คือออเดอร์ limit กับออเดอร์ซื้อขายทันทีหรือเรียกว่า Market นั่นเองนะครับ โอเคก็เป็น เรื่องของการเทรด spot โดยสังเขปนะครับของ OKX นั่นเองสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่เข้ามาติดตามคลิปนี้แล้วเนี่ยก็หวังว่าน่าจะเริ่มเทรดเป็นเริ่มจะมองภาพออกนะครับยังไงเดี๋ยวก็จะทำคลิป OKX ให้เรื่อยๆรวมถึงคลิปใน Exchange อื่นๆด้วยนะครับกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่รับรองได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ